ติดตั้งหน้าต่างบานเปิดสำเร็จรูปไม่ยากอย่างที่คิดมาดูกันเลย อันดับแรกก็ทำการจับยัดเข้าช่องปูน แล้วก็ใช้มือเคาะเคาะเคาะให้เสมอกับผนังปูนด้านใน แล้วก็เช็คให้ได้ระดับ หลังจากนั้นก็ทำการเจาะยึดปูน เจาะเจาะเจาะ แล้วก็ตอกตอกตอก แล้วก็ขันขันขัน จากนั้นหันมาทำอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกัน เพื่อยึดให้แน่น แล้วก็ทำการเช็คระดับอีกรอบ เมื่อเช็คระดับแล้วก็ทำการนำลิ่มอัดด้านล่าง แล้วก็อัดด้านบน ทั้งสี่มุมให้แน่น แล้วก็ทำการลองเทสเปิดปิด แล้วก็เช็คระดับอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ แล้วก็ชิมริมให้แน่น เมื่อชิมริมครบทั้งสี่มุมแน่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลองเทสเปิดปิดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปก็ทำการยิงกาว โดยใช้อะคริลิกหรือแดปสำหรับงานภายใน ส่วนงานภายนอกควรใช้เป็น พี ยู หรือ เอ็ม เอส เพราะสามารถกันน้ำได้ดีกว่าซิลิโคนและแดป แล้วยังสามารถทาสีติดอีกด้วยเพียงไม่กี่ขั้นตอนเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว และวิธีการติดตั้งนี้ ยังสามารถเซอร์วิสภายหลังได้อีกด้วย โดยที่ไม่ต้องทุบผนังปูนออก